อ่านะครับนะทางร้านเนี้นะครับนะมีการจัดทำงบประมาณการขายสำหรับเดือนมกราคมกุมภาและมีนา นะครับ ซึ่งนโยบาย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนี่ นี่ตัวแรก นะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน นะครับ อ่า เนี่ย จากปริมาณขายทั้งหมดตรงนี้ นะครับ นะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นทุกเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมกรา เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกุมภาก็จะเพิ่มปริมาณขายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมกรา นะครับมีนาก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกุมภาไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนี่คือนโยบายตรงนี้ นะครับ นะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการแยกการขาย ทั้งสิ้นนะครับขายทั้งสิ้นคือขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือขายเชื่อ ขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขายเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะของสินค้าแต่ละประเภท นะฮะ นะกำหนดหน่วยขายสินค้ากอไก่ร้อยบาทต่อหน่วยสินค้าขอไข่ห้าสิบบาทต่อหน่วย นะครับ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งแรก นะครับคือเขาต้องการจะทำงบประมาณการขายสามเดือนแรก นะครับสิ่งแรกหนูจะต้องคำนวณหา คำนวณหาอะไร คำนวณหา ปริมาณรวม นะครับ นะหนูต้องคำนวณหาปริมาณรวม อันดับแรกเลย นะครับ นะ คำนวณหาปริมาณรวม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 ออกมาก่อน นะครับ ของ สินค้าแต่ละประเภททั้งขายสดและขายเชื่อเนี่ยปริมาณรวมมันเท่าไหร่ นะครับ นะ หลังจากนั้น นะครับ หนูก็ไปแยกว่าขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณรวมเท่าไหร่ นะครับ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคิดจากปริมาณรวมและมันเท่าไหร่ กี่หน่วย นะครับ นะพอหนูได้ ปริมาณขายสดและขายเชื่อของสินค้าสินค้าแต่ละประเภทเสร็จแล้ว นะครับหนูก็ไปคูณด้วย ราคาต่อหน่วยของสินค้าแต่ละประเภท ถ้าเป็นกก็ร้อยคูณร้อยถ้าเป็นขอก็คูณห้าสิบบาทต่อหน่วย อย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่แหละสิ่งที่หนูจะต้องทำ ข้อนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์บอกก็คือหนึ่งหนูต้องหาปริมาณรวมของสินค้าแต่ละประเภทได้ก่อน นะครับแล้วมาคิดว่าขายขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ทีนี้หนูก็ได้ข้อมูล ทำงบประมาณขายได้สบายแล้ว นะครับอ่ะทีนี้เราเริ่มมาเริ่มคำนวณกันตรงนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวไม่มันก็ต้องทันนะไม่ทันก็ต้องทัน <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกหนูต้องคำอ่าเนี่ยสินค้าแต่ละประเภทหนูต้องหาปริมาณ อ่า ปริมาณรวมมาก่อน จากนโยบายที่เขาบอก นะปริมาณรวมช่องนี้ช่องนี้ของสินค้ากอไก่ นะครับ ได้ปริมาณ ขายรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ ซึ่งหนูมาหนูมาเนี่ยมาอิงข้อมูลจากเดือนธันวาตรงนี้ นะครับก็คือสองปริมาณทั้งสิ้นมันก็คือ สองหมื่นเก้าพัน มันบอกว่ามีนโยบายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือนเพราะฉะนั้นเดือน เดือนมกราก็จะเพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นเก้าพัน โอเคไหมครับ เข้าใจตรงนี้ไหม นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้ จึงคำนวณได้โดย นะฮะดูไว้ดีนะ มันจะเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นเก้าพัน สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นเก้าพัน ตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะฉะนั้นจึงนี้นี้จึงเท่ากับ นะครับ สองหมื่นเก้าพัน ตั้ง ครับ สองหมื่น อ่า สองหมื่นเก้าพัน นะครับเดิมมัน สองหมื่นเก้าพัน นะของของเดือนธันวานะแต่มันต้องมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องบวกเข้าไป บวก โอ้ย สองหมื่นเก้าพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับลูกตัวโทษที ยี่สิบ หารร้อยใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ อ่าเราได้มาแล้ว นะครับ ยอดขายรวม ของสินค้ากอไก่ นะครับ สามหมื่น สี่พัน ปริมาณนะครับปริมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย เห็นไหมฮะได้มาแล้วตรงนี้ทันไหมเนี่ยที่มานะครับ สองหมื่นเก้าพัน บวก สองหมื่นเก้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนโยบายบอกว่า เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนะครับ นะ เพราะฉะนั้น ขายสดเท่าไหร่ ขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับแล้วก็ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามหมื่นสี่พันแปดร้อย โอเคไหมครับ นะ นะเพราะฉะนั้นขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับ นะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ คูณด้วย ห้า เปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อย นะครับ นะก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หน่วย โอเคไหมครับ นะ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิมเท่ากับนะครับ คูณนะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ คูณด้วย กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับคือก็คือเก้าสิบห้าหารร้อยนั่นเอง นะครับก็จะได้ สามหมื่น สามพันหกสิบ หน่วย โอเคไหมครับ ไปทันไหมไปทันไหมเราทำตามนโยบายนะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหาจาก สองหมื่นเก้าพัน เพิ่มขึ้นเราจะได้ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับแล้วก็บอกว่า เขาบอกว่า นะครับแยกเป็นขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็คือขายเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นขายเชื่อ นะครับเราก็หาได้อย่างนี้นะครับขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ก็จะเป็น สามหมื่นสามพัน หกสิบ หน่วย ตายแล้วได้แล้ว นะครับ ได้แล้ว นะเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น นะครับจำนวนเงินตรงนี้ ราคาราคามันกี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งร้อยนะครับสินค้ากอไก่ราคาต่อหน่วยคือหนึ่งร้อย นะครับ นะราคาต่อหน่วยคือหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นจำนวนเงินก็คือ เท่ากับ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คูณหนึ่งร้อย ง่ายๆเลยเพราะราคาต่อหน่วยคือหนึ่งร้อย นะครับ ขายเชื่อก็ สามหมื่นสามพันหกสิบ คูณหนึ่งร้อย นะครับ หนูก็จะได้ สามล้านสามแสนหกพัน บาท นะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ของสินค้ากอไก่นะครับ ในเดือนมกรา นะครับ เท่ากับ สามล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท บวกกันลงมานะครับ นะ ต่อไป เดือนกุมภา เดือนกุมภาก็จะเพิ่มขึ้นจากเดือน มกรา ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ เพิ่มจากเดือนมกราไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น หนูจะคำนวณปริมาณ ปริมาณของเดือน ปริมาณทั้งสิ้นของเดือนกุม กุมภาเนี้ย หนูจะเอาฐานของปริมาณของเดือนมกรามาคำนวณ นะครับ เพราะมันจะ มันจะเพิ่มขึ้นไปทุกเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนปริมาณรวมทั้งสิ้นของเดือนกุมภาก็จะเท่ากับ นะครับ นะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย อ่า อ่า เนี่ยฐานจากเดือนนี้ นะครับ นะ บวกด้วย นะครับ นะ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ นะ ยี่สิบ นะครับ หาร หนึ่งร้อย อ่า ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะฮะ เนี้ย หนูก็จะได้ ปริมาณของ เดือนกุมภาทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หน่วย นะฮะ ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว จะจะเฉลยทันป่ะ อ้าว เอา นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่น นะครับ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ เพราะว่าขายสด สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ นะ หนูก็จะได้ สองพันแปดสิบแปด บาท จะไม่คำนวณดูเลยนะ ว่าคำนวณเหมือนกันกับเดือน เดือนมกราที่ผ่านมานะ นะครับ สองพัน นะครับ อ่า แปดสิบแปด นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะเป็น สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง โอเคไหมครับ นะ ตามนี้นะครับ นะ จำนวนเงินก็ คูณร้อยเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ คูณร้อยเหมือนเดิม นะครับ ปริมาณคูณหนึ่งร้อย เพราะราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยนะครับ ของสินค้ากอไก่ นะครับ ครับ นะนี่ก็ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คูณหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้จำนวนเงินเท่ากับ สามล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ รวมเงินทั้งสิ้น นะครับ นะ สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ นะ ปริมาณของเดือนมีนาก็คิดจากฐานของเดือนกุมภามาอีกนะครับ นะคิดจากฐานของเดือนกุมภา นะ นี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บวกด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ นะคิดเหมือนกันนะครับแต่ว่า นะ ปริมาณ กุมภาเอาฐานของเดือนมกรามาคิดคำนวณ นะครับมกราก็เอาฐานของเดือนกุมภามาคำนวณเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองนะครับนี่จะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นปริมาณของเดือนมีนา นะครับมีนาคมก็จะได้ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท นะครับ นะ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง บาทขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนูก็จะได้ สองพันห้าร้อยหก บาท โอเคไหมครับฟังนะฟังดีนะ นะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คูณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะ หนูก็จะได้ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะ หกร้อยหก บาท นะฮะ นะจำนวนเงินก็คูณร้อยเข้าไปนะครับปริมาณคูณร้อยเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ นะ โอเคนะครับ อ่านี่คือสินค้ากอไก่ได้ประมาณนี้นะครับ นะ ขอไข่ก็คิดเหมือนกันนะครับ ขอไข่ก็คิดเหมือนกันหาปริมาณมาก่อน นะครับ ปริมาณขอไข่คิดจากไหน คิดจากฐานของขอไข่อ่ะ นี่ไง หมื่นเจ็ดของเดือนเดือนธันวานะของนะครับคิดของเดือนมกรา หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าตั้ง นะครับบวกด้วย หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับนะ นะหนูก็จะได้ตรงนี้มาเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วย เห็นไหมครับ นะ เนี่ย นะทันนะ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนี้ได้มาจากตรงนี้นะครับ ช้าๆนะ คือปริมาณ รวมทั้งสิ้นของเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ นะ มันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าไป คิดเหมือนกันครับ นะ ก็จะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับ นะ ขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นะ เพราะฉะนั้นขายสดก็จะได้ หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าสิบ หน่วยนะครับ โทษที นะครับ ขายเชื่อก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ นะ นะ คูณราคาขายต่อหน่วยของสินค้าขอไข่ก็คือ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ นะ คูณเข้าไป ครับ ก็จะได้ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ของขายสดขายเชื่อก็จะได้ เก้าแสน นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบ นะครับ เพราะราคาต่อหน่วยคือ ห้าสิบ บาทต่อหน่วย นะครับ นะ นั้นจำนวนเงินรวมนะครับ นะ ตามนี้นะครับ นะ อันนี้เหมือนกัน ปริมาณ อ่ะ ถาม บอกอาจารย์สิ อาจารย์จะหาปริมาณรวมทั้งสิ้นของเดือนกุมภา ของสินค้าขอไข่ อาจารย์คำนวณอย่างไร คำนวณยังไงลูก เอาอะไร เอา สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ปริมาณของสินค้า ของเดือนมกรา ตั้งใช่ไหม สองหมื่นหนึ่งพัน ตั้ง นะครับ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนูก็จะได้ปริมาณของเดือนกุมภา ทั้งสิ้นมานะครับ นะ ก็คือ สองหมื่นห้าพันสองร้อย หน่วยนะครับ สองหมื่นห้าพัน สองร้อย หน่วยนะครับ เนี่ย นะครับ ได้มานะครับ ก็คิดเป็นขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายเชื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่นห้าพันสองร้อย หน่วย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นขายสดเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หน่วยนะครับ นะ นะ ขายเชื่อ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ หน่วยนะฮะ นะครับ อ่าก็คูณหน่วยละห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ นะครับก็จะได้จำนวนเงิน หกหมื่นสามพัน สำหรับขายสดของสินค้าขอไข่นะครับ ในเดือนกุมภานะฮะ ขายเชื่อก็จะเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รวม ทั้งสิ้นของเดือนกุมภานะครับ ทั้งขายสดและขายเชื่อนะครับ นะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาทนะครับ เรื่อยๆ นะฮะ ปริมาณของเดือนมีนาก็คิดจากฐานของเดือน กุมภา สองหมื่นห้าพันห้า สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็คือเอา สองหมื่นห้าพันสองร้อย เนี่ย นะครับ บวกด้วย สองหมื่นห้าพันสองร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนูก็จะได้ปริมาณของทั้งสิ้นของเดือนมีนามานะครับ เท่ากับ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ นะครับ สามหมื่นสองพันสี่สิบ นะครับ นะคิดเป็นขายสด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน มันมันจบนะ อีกนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะ จบข้อนี้เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน เดี๋ยวข้อข้อต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเฉลยให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะ อันนี้จะได้ หนึ่งพัน นะครับ ห้าร้อยสิบ บาท นะฮะ ห้าร้อยสิบ หน่วยนะครับ นะ โทษทีนะครับ อ่า หนึ่ง ห้าหนึ่งสองนะครับ นะครับ แล้วก็ ขายเชื่อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ นะครับ อ่า เจ็ดสองแปด นะฮะ นะครับ เห็นนะฮะ นะ ก็คูณด้วย ห้าสิบ นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ นะ คิดเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ นะครับ อ่า ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับของการ คำนวณงบประมาณขาย นะครับ ของข้อที่ห้านะครับ นะ อ่าสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวข้อที่หก เดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปเรียนต่อคาบต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ